สวัสดีครับ พี่แม็กวินเทจนะครับผม วันนี้วันเสาร์ โอ้โห นัดนี้เยอะแยะคนนะครับ ข้าวของก็เยอะนะ
30 2 โล
เนี่ยพี่แม็กสั่งหม่าล่าไปแล้ว
4 กิโล 100
นี่ครับ เห็ดนี่ของพี่แม็กนะ
ลำไยกะโหลกลูกยาว
10 ไม้แถมหนึ่งไม้นะพี่นะ
โลละ 40 บาท 3 โลไม่จอด 40 บาท 3 โล 100 ครับ ลำไย
นี่เมื่อกี้ไปเจอปลาสวายนี่ โอ้โห สุดยอดเลย
มาเลย
เนี่ยเราเมื่อ
โลละ 30 2 โล 50 บาทนะครับ
นี่นะครับ ดูปลาสวาย โอ้โห
หวานเจี๊ยบหวานชื่นใจ
เบ้อเร่อเลยสวายเนี่ย
ส้มโลละ 50 บาท ทุเรียนกิโลละ 80 บาท มาเลยครับ ทุเรียนกิโลละ 80 บาท กิโลก็ที่
นี่ปอกคิชิ
นะครับ
ဒီးညၣ်ခိၣ်လၢဃံနပှ့ၤဘၣ်,
หวานอร่อย อร่อย
နီၣ်ဘဲဂီၤန့ၣ်, မ့ၢ်ညီအီၣ်မညီအီၣ်ကလီၤဟီညၣ်ခိၣ်လၢဃံ,
หวานเจี๊ยบหวานชื่นใจเลยจ้า
ปลานิลเมื่อกี้เราอย่าแต่วิโย อย่าออกว่าไม่เข้าท่าไง อย่าออกว่าจะเข้าท่ามันเนาะ
หวานๆ มาเลยครับ
โอ้ ถ้าอาคีแล้วเนาะ นั่นแหละ หัวปลานะครับ หัวปลา หัวปลาดุก แต่ก็มีคนกินนะพี่นะ เขาชอบกินกัน แต่ผมมาชอบกินปลาสวายไง สวายตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ย ชอบกินสวายมากที่สุดเลยผม นี่มารอ <laughs> โอ้โห ไก่น่ากินมาก เดี๋ยวรอหม่าล่ากันนะครับผม หม่าล่านี่คนรอเต็มเลย นี่นะครับผม
แม็กนี่ไง พี่เขาไม่เอาหรอ
ครับ ครับ
แป๊บเดียวนี่ยัง
เรานึกหม่าล่านะครับผม <coughs> วันเสาร์นี่คึกคักจริงๆ เลย วันอื่นนี่เงียบกริบกันทุกร้านเลย นี่นะ คนเยอะมากนะครับวันเสาร์
นี่แกเอาของใครเพิ่มเกินมา
เฮ้ยเนี่ยของข้าพอดีเลย
ของผมหยิบพอดีแล้วแหละ
6 9 10 11 12 12ไม้นะ
อีกสองไม้
10ไม้ไม่ใช่เหรอพี่
มันต้อง11
เออก็10 11ไงไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันมา
ห้องน้องมีเห็ดปะ
มีอันนี้ป่ะ
ไม่มี
ไม่เป็นไร
โอเค
2 5 6 8 9 10 11
โอเค
อันนี้พริกน้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
จ้าจ้า
เห็ดนะครับหม่าล่านะ เลยยอ ออกหม่าล่ากัน เดี๋ยวไปดูผักกัน โอ้ดูผักนี่คนเยอะแยะเอ้ยผักของพี่เสร็จยังครับ อ๋อเดี๋ยวจะไปส่งที่บ้านใช่ไหม
ได้ไปส่งที่บ้านให้
โอเคครับผม
ไม่มีอะไรพี่สั่งเสร็จเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ร้านหมูตรงนู้นยังไม่ได้ไปเอาเลย ตลาดชายแดนครับดู บรรยากาศเทือกเขาตะนาวศรีนะครับผมเนี่ยนะ <coughs> เป็นเขตติดต่อระหว่างไทยกับพม่านะครับผมข้ามไปก็เจอพม่าแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้ไม่เหลือแล้วนะครับโดน กะเหรี่ยงถล่มยับเยินหมดแล้วนะครับตอนนี้ ต้นหมูต้นไม้ก็มีเยอะนะมีมาขายหมดอ่ะ เดี๋ยวไปหาดูเมียกัน
อิ่มแล้ววันนี้ไม่คุยเลย
นิ่มเหรอเนาะ ปลานินได้ปลานินมาแล้วนะครับผม โอเคครับผม นี่ ตลาดชายแดนนะครับผม ทุกวันเสาร์นะครับ ต้นไม้ เยอะแยะเลย ได้ของยังพี่ ได้นะ <laughs> เฮ้าลูกไก่ โอ้ลูกเป็ดด้วย สวัสดีครับนะ อันนี้เป็ดอะไรอะพี่เนี่ย
เป็ดไร้ทุ่ง
เป็ดไร้ทุ่งเหรอ
มีทั้งตัวเมียมีทั้งตัวผู้นะ
อ๋อ
อันนี้มันจะผสมกันมา
ไอ้ที่มันไข่อะเหรอพี่ใช่ไหมเป็ดไข่เนี่ยเหรอ
ตัวเล็กๆนะตัวเมีย
อ๋อ
อันนี้ไม่ไข่ อันนี้ตัวผู้ อันนี้ก็เลี้ยงมากิน
อ๋อ ไก่เนื้อหรือเปล่าพี่ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ไก่ที่ตัวเหลืองๆตัวใหญ่อะ
อ๋อ
ตัวใหญ่
ชุดเดะชุดเดะมึงอะชุดเดะกะกะ
เดี๋ยวเนี่ยไปเก็บบุก็ ทับเราเลยเหรอกัน
ด้านบับปะแล้วก็เรือชุดเหรอมึงอะ
จะเป็นยังไง
สวัสดีครับผม <laughs> โอ้ฮัดโดเลยเมื่อ
ดูดิ
อืมนาที่กลัวเนี่ยบ้านนั้นมีบัตรคันเนี่ยมอนบักเรือเนี่ยมอเด แต่ไปเชีย เอาไว้โอดาหมัวพาดีนะจันเนี่ย
เอาว่าจะอามูเนี่ยชี้หมอพาเนี่ยดูเจ็
อ๋อไม่ โอ้นี่ครับผมสงสัยต้องเอาไปแล้วล่ะ กรีดยาง นี่ครับร้านประจำพี่แม็กเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เห็นแฟนผมไหมพี่ โอ้โหหากันไม่เจอเลยนะ
คนยิ่งเยอะอยู่เลยหลงซะแล้ว
ครับ <laughs> โอ้ นี่ครับมาทีไรเสียตังค์ตลอดนะครับผม <coughs> โอ้โทษโทษโทษพี่ นี่ครับมีทุกอย่างครับเดี๋ยว จะต้องซื้อกางเกงไปแล้ว อ่ะ
ป่านนี้ข้าวหมดแล้ว ดูไหนดีครับ นี่2L นี่อันนี้ L เดียวนี่ M เล็กสุด
อันนี้ผมใส่ได้หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ L เดียวเหรอครับ
อันนี้ L เดียว
ตัวเท่าไหร่พี่เนี่ยหก
ตัวนี้ตัว60
อันนี้ล่ะนี่ก็60 เหมือนกัน
ครับที่ก็60 3 ตัวนี่ 60
60 เนาะ โอเค มันยืดแหละนะพี่นะเอา3ตัวมาพี่
ตัวนะ
ครับผม
1 2 3นี่เนาะ
โอเคครับเอาไว้กรีดยางแล้วหน่อย
180 บาทครับ
คนเยอะจริงๆนะพี่นะจะซื้อคนซื้อของเยอะไหม
ก็พอได้
<laughs> พอได้นะครับ ไว้กรีดยางไง
ใช่ 180 เนาะ
นี่ครับผม
320
วันนี้ได้ของเยอะเหมือนกันนะ ตลาดชายแดนนี่คนเยอะจริงๆ นัดวันจันทร์วันพฤหัส วันอังคารนะคนไม่มีละน้อย
น้อยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ว่ามันมาทุกวันนะ
นัดมันอยู่ติดกันเนาะ
ใช่ครับ จันทร์อังคารนี่ติดเลยแหละ
ใช่
แล้วก็มาวันพฤหัสเลยขอบคุณครับ
แล้วก็มานี่แล้วยังไปข้างล่างอีก
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมพี่ โอเคได้กางเกงมาละ <laughs> ปุ้ยมหล่อนะซื้ออะไรอ่ะ อ๋อ
ขายกันไลฟ์สดไหมอย่ามาลบ
แล้ว <laughs> นัดดีครับผม
ครับผม
นี่นะครับ นัดวันเสาร์อยู่ใกล้ๆบ้านครับ นัดมา อาทิตย์หนึ่ง3 วันอะแถวบ้านผมนะ นี่อาหารทะเลมีหมดนะครับ อ๋อเสร็จยังนะแล้วหมูไก่ไปเอามายัง โอเค
หมูอยู่มานี่ได้นั่นนะ
เฮ้ยด้านมาปุยนี่เหรอเต้บี
หน้าพอคิดก็ลดเจ
ไม่ใช่กางเกงกรีดยางไง
โอ้ตับลืบีจีเนี่ยลดเจนะกางเกงช้างกันเลยเนี่ยนะพูดเลยวิเนี่ยวะ ดีละ
เจอเนี่ยไปกรีดยางมึงมาเหรอมึงใส่ โอเค เรียบร้อย